สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับในส่วนของสวัสดีครับผมพลขี้ผ้าพีพนอมมาเข่าครัวนะครับจะรังสรรค์ทำเมนูอาหารผัดเนื้อหมูใส่ถั่วนะครับไปลุยกันเลยครับพี่น้อง อันใดก็เปิดไฟเปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องรอหม้อฮ้อนจักหน่อยหนึ่งนะครับในส่วนของพี่น้อง นะครับวัตถุดิบก็มีจะเป็นหมูนะครับสามสันหั่นไปแล้วนะครับส่วนผักก็มีถั่วฝักยาวหั่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องปองไปนะครับผักกะมีในส่วนของ โหระพาแล้วก็ใบกะเพราขาวนะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของ กระเทียมครับ เครื่องปรุงก็มี ในส่วนของ น้ำปลา ผงชูรส รสดีนะครับน้ำมันหอย น้ำตาลนะครับลงน้ำมันพืชไปเลยครับพี่น้องแล้วก็ตะแคงกับกระทะจักหน้อยเพื่อให้น้ำมันนะครับเข้ากับก้นกระทะในตัวกระทะนิดนึงนะครับพี่น้องนะครับน้ำมันบ่ใส่หลายนะครับกะเอาเพราะว่าหมูสามชั้น นะครับกะมันพอแล้วนะครับพี่น้องเนาะ <laughs> เอาพี่น้องบัดนี้เฮากะ ล่อหม้อเดือดนะครับกระทะเดือดเฮาก็ลงกระเทียมไปเลยครับพี่น้อง ลงกระเทียมไปเลยครับ นะครับบ่ยากจักแปรมื้อนี้คนลำชีเข้าครัวนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ พริกจะบ่ใส่ นะครับพี่น้องเพราะว่ามีหลานน้อยอยู่นำ นะครับพริกบ่ใส่นะครับพี่น้องเพราะว่าหลานน้อยอายุหกขวบนะครับเพิ่นกินน้ำเฮานะครับพี่น้อง นะครับย่านเพิ่นเผ็ด <laughs> เฮาก็ใส่หมูลงไปเลยครับพี่น้องลงไปเลยครับ ใส่แห้ง ผ่อนไฟลงนิดหนึ่ง นะครับทำการร่วนหมู นะครับผัดหมูให้สุกนิดหนึ่งครับพี่น้อง ผัดหมูไปเรื่อยๆที่นะครับพี่น้อง บ่ยากดอกมื้อนี้คนลำชีเข้าครัวมื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับพี่น้องเด้อเป็นวันเสาร์ วันหยุดพักผ่อนของพี่น้องหลายๆผู้หลายๆคน สำหรับพวก หน่วยงานข้าราชการนะครับองค์กรภาครัฐนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับส่วนเอกชนก็ทำงานเล็กน้อย นะครับบริษัทห้างร้าน นิคมอุตสาหกรรมโรงงานนะครับก็ทำงานไปเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนและพี่น้องป้องไปนะครับมื้อนี้คนลำชีเข้าครัว ทำเมนูอาหารนะครับ ง่ายๆ หลังจากหมู ร่วนหมูเห็นว่าสุกดีแล้วนะครับพี่น้อง จะสุกบ่โดนหรอกครับพี่น้อง หมูแป๊บเดียว จะร่วนได้ นี่ครับพี่น้องป้องไป อ้าวเติมน้ำมันหอยลงไปเลยครับพี่น้องเหยาะน้ำมันหอยลงไปจักหน่อย นะครับบ่น้อยละใส่หลายเติบพอความแซ่บความนัว นะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับพี่น้องน้ำปลาเหยาะลงไปเลยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> บ่แม่นน้ำปลาจะไปใส่หลายมันเค็มนะครับ <laughs> อย่าไปใส่หลายพี่น้อง นะครับวันนี้เราก็เติมด้วยในส่วนของ รสดีลงไปเลยครับพี่น้องรสดีลงไปในเอาเทลงไปพี่น้องเห็นนะครับใส่ลงไปเลยครับรสดีนี่ก็ทั้งแซ่บทั้งเค็มเลยพี่น้องเลยอย่าไปใส่หลาย นะครับ เอาผงนัวครับผงนัว ผงนัวใส่ลงไปเลยพี่น้องเหยาะลงไปเลยกาเอาเลยพี่น้องเด้อคนลำขี้กาเอา นะครับใส่ลงไป มันจะเติมไปด้วยในส่วนของ น้ำตาลเล็กน้อยครับพี่น้องน้ำตาล น้ำตาลจากครึ่งทัพพี สำนี่แหละพี่น้อง แล้วก็คนให้เข้ากันโคเลโคเลโคเล ให้เข้ากัน ปรุงเลยครับพี่น้องนี่ ปรุงแล้วแซ่บเลยได้นี่ เอาเติมถั่วฝักยาวลงไปเทจวก ถั่วฝักยาวที่หั่นไว้นะครับพี่น้อง หั่นไว้ลงไปเลย อาหารเมนูผัดหมูสามชั้นใส่ถั่วเนี่ย นะครับรับประทานกินได้ทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวสวยข้าวเจ้านะครับพี่น้องเด้อกินได้เบิด นะครับข้าวก่ำก็กินได้ <laughs> นะครับพี่น้อง นี่ บ่ยากจักแต่ <laughs> แต่แต่ผู้ใด อยากใส่น้ำปลาร้าก็ใส่เด้อนะมันเป็นขัวเป็นอ้อมมันนี่ผัดครับพี่น้องผัด นะครับนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดได้ง่ายได้อพี่น้องนี่ สุกแล้วนั่น นะครับในส่วนของถั่วนะครับพี่น้องป้อมไปนะครับถั่วเนี่ยเขาจะผัดให้สุกนะครับกลายเป็นสี เขียวเข้มก็ได้นะครับแต่ถ้าว่าถั่วเนี่ยเป็นผักเขาสามารถรับประทานสดก็ได้นะครับแล้วก็ทำให้สุกนิดนึงให้ถั่วยุบนะครับอ่อนตัวลงนิดนึงก็ได้นะครับจะให้สุกเลยก็ได้นะครับหรือว่าบ่สุกก็ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าเขาสามารถรับประทานสดได้นะครับส่วนมากผัดเนี่ยเขาก็จะผัดให้ ถั่วยุบนิดนึงนะครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยเลยได้นี่ นะครับถือว่าสุกแล้วครับพี่น้องนี่ เนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพัดพัดน้ำคลุกคลิกนะครับพัดน้ำคลุกคลิกนะครับบ่เฮ็ดให้น้ำหลายนะครับ พัดคลุกคลิก นี่พี่น้องเห็นบ่ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าพูดถึงถ้าบ่มีหลานหน่อยใส่อยู่นะครับเขาก็จะใส่ พริกพริกแกงนะครับหรือว่าพริกสดนะครับหั่นใส่จากหน่วยสองหน่วยนะครับมีมีหลานหน่อยญาติหลานหน่อยเผ็ด นะครับแต่ว่าเพิ่นก็กินได้อยู่แต่ว่าบ่อยากให้เพิ่นกินเผ็ดนะครับหลานหน่อยน้องสร้างหน่อย นะครับ นี่สุกแล้วนะครับพี่น้องนี่ นะครับบัดนี้เฮาก็ เติมในส่วนของสมุนไพรผักสมุนไพรนะครับจะเป็นในส่วนของกะเพรานะครับกะเพราขาวซึ่งมีความเผ็ดในตัวอยู่แล้วนะครับบวกกับในส่วนของ โหระพานะครับพอลงไปเลยครับพี่น้อง บุ๊บน่าเห็นบ่นะครับกับข้าวก็มีความเผ็ดในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่านะครับมีความเผ็ดคนลำชีก็เลยบ่ใส่บักพริกนะครับพี่น้องนี่ นี่ลงไปเลย นี่ครับ เออแซ่บแล้วครับพี่น้อง บ่แซ่บกับป่วยแล้วบัดนี้ น่ะ แน่นอน เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสุกแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว พี่น้องครับพี่น้องครับหลานหน่อยว่าใส่พริกได้อยู่ก็เลยใส่สองหน่วยพี่น้องเอาใส่ลงไป <laughs> เพื่อเป็นสีสัน หนูกินได้อยู่ตาเพื่อนนะ อย่าใส่เยอะเพื่อนนะ เรียบร้อยแล้วครับนี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ ผัดถั่วน้ำคลุกคลิกนะครับ ผัดถั่วน้ำคลุกคลิก เดี๋ยวจะแห้งเกินไปพี่น้องเดี๋ยวเติมน้ำลงจะน้อยนะพี่น้อง เติมน้ำเปล่าลงนิดนึงนะครับ นี่ พอแล้วครับพี่น้อง พอแล้ว เรียบร้อยเลยครับนี่ สุกแล้ว นะครับ น้องสร้างน้อยบอกว่าใส่พริกสองเม็ดนะตาพะนะใส่พริกสองเม็ดนะตาพะนะ เรียบร้อยเลยครับ เอาละครับพี่น้องป้องไปครับสำหรับคลิปนี้ผมคนลำชีนะครับฝากไว้เพียงสำเร็จก่อนนะครับกับพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยร่ำรวยทั่วหน้ากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ กินข้าวน้ำกันได้พี่น้องเด้อ